เอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะมาทำ Creeper Tower กันต่อเลยนะครับ โอเค แต้มหินแป๊บนะครับออขอไม้หน่อยนะครับ ไม้ไม้เอามาทำเป็นสติ๊กนะครับ แล้วก็ อ่าหาบันไดนะครับ บันไดลิง โอเค โอเค จะได้ทำการต่อตัวขึ้นไปนะครับ จะพอประมาณเนี้ยหกอันเนี่ยอ๋อน่าจะไม่พอนะครับ ก็เสี่ยงดูก่อนนะครับ เพื่อจะพอ อ พอปิดเสียงนิดนึงนะครับ มัน รำคาญนะครับ โอเค เปิดเซนซิทีฟให้เยอะๆหน่อยนะครับ โอเค ก็ลื่นนะครับ ลื่นอยู่ใช้ได้นะครับ ลื่นลื่น ชิบหายแล้วไม่พอแน่เลย ดูแล้ว ไม่พอครับ ไม่พอ อ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขุดบล็อกข้างบนนี้ก่อนนะครับ ขุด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  ขุดยากนิดนึงนะครับ ตอนขึ้นบันไดนะครับ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตนะครับ ก็เวลาเราอยู่ใต้น้ำแล้วขุดนะครับ ก็จะช้า นะครับ แล้วถ้าเราอยู่บนบันไดหรือวีนเนี่ย ก็จะช้าเหมือนกันนะครับ เฮียเปิดผิดกล่องนะครับ ไม้ไม้ ไอ้ครับได้อีกครับได้อีกนะครับ ครับมา นะมาสามอัน สติ๊กเก็บไว้ เดี๋ยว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  น่าจะเก็บ เอ่อไว้สักสองอันนะครับ เผื่อจะได้ เอาไว้ใช้ในยามต่อไปนะครับ เก็บไว้สองอันนะครับ เปิดกล่อง เปิด โอเค ไปไปปักกัน อืมทางดีๆมีไม่ลง กูลงทางน้ำเลยแล้วกัน นะครับเราจะลงทุนสร้างสะพานไปเพื่อเหี้ยอะไรวะ ถ้าจะเป็นถ้าเราไม่ใช้เนี่ย กูนี่งืดเลยนะครับ โอเคเอา พอกูขึ้นมามันก็เสือกจะมืดพอดีฮะ ลงไปนอนก่อน โอ้ย ไปนอน รึบ ไปทำกันต่อเลยนะครับ part นี้นะครับก็จะสร้างพื้นนะของ Creeper Tower นะครับ แล้วก็สร้างหลังเอ้ยไม่ใช่หลังคานะครับ สร้างสร้างพื้นกับสร้างกำแพงนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับป่ะ ก็ต้องขุดบล็อกเกินนี้ออกไปก่อน เออโอเคครับตกน้ำไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตกไปอีกแล้ว รู้สึกเสียดายหินยังบอกไม่ถูกนะครับ แต่ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ขุดไปเถอะนะครับเอาอันนี้แม่งได้ไป ขุดแป๊บ ลงไป เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ขุดก่อนนะครับ ขุด ตกไปในมหาสมุทรแอตแลนติกซะ ไปไปทำต่อทำต่อ วางวาง วาง วาง <coughs> วางไม่ได้ อ๋อติดติด ชึบ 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 ชึบชึบ ชึบชึบ เริ่มวางมั่วขึ้นเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้น เอาเฮียตกตามหินไปด้วยเลย ประสบการณ์อันดีงามเหลือเกิน อ่ะขึ้นไปใหม่ อ๋อ ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้วโอเย ตรงไหนวะเอาตรงนี้ตรงนี้ ขุดหินส่วนเกินทิ้งนะครับขุดแม่มนี่ไง ต่อบล็อกต่อนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็ถึงส่วนของ การวางพื้น spawn monster นะครับหรือ ที่ทำให้ monster สามารถเกิดได้นะครับ ไม monster ใน Minecraft นะครับอ่าก็จะมีทั้งไม่ฉลาดแล้วก็ฉลาดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ฉลาดนะครับ ถ้ามันฉลาดแล้วมันมัน นะครับถ้ามันฉลาดนะครับมันคงจะไม่เดินตกน้ำมาให้เราฆ่าหรอกครับ อ่านะ เอาเฮียตกตกอ่าเนี่ย กูโง่แทน monster เลยนี่ ขึ้นไปไหม วางไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยนะครับ วางไปไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดนะครับ คนนี้เพิ่งจะเวลสี่เองนะครับ เดี๋ยวรอหลังจากทำ spawn monster ก่อนเถอะมึง เลเวลกูจะลดหวบห้าบเลยเพราะตาย อ้าวเห็นหมดเออยังไม่หมด วางไปนะครับ วางผิด วางไป วางไป ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็พื้นก็จะเสร็จนะครับ ก็จะได้ทำส่วนตัวของกำแพงกันต่อนะครับ ภายในคลิปเดียวไปเลยนะครับ โอเค ทำกำแพงกันก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาวางระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำนะครับก็สุดจะง่ายนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ โอ้เย่ เมื่อไหร่จะเสร็จวะ อืม โอเคครับ อีกนิดหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับสำหรับกำแพงนะครับ ก็ลงไปเอาของกันก่อนนะครับ นั่นก็คือถังน้ำนั่นเองนะครับ ผมก็ได้คราฟไปแล้วนะ วันนี้มีหินนะ เก็บครับ เก็บ โอ้แหลกนิดนึงนะครับ ขออภัย มาครับถังน้ำกันอีกถังหนึ่งนะครับ มา โอเค ได้สองถังเรียบร้อย โอ้แหลก ขุดดินไปบล็อกหนึ่งเลย ไม่เป็นไร วางใหม่นะครับ แหลกเพราะต้นไม้นะครับ ต้นไม้เยอะเกินนะครับ เดี๋ยว part หน้านะครับ จะว่าจะมาตัดต้นไม้นะครับ ทิ้งนะครับ แล้วก็ปลูกซะใหม่ นะครับ เพราะมันจะเกะกะเกินไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ถึงส่วนของการวางน้ำแล้วนะครับ วางน้ำไอ้รูนี้ก็ต้องอุดนะครับ โป๊ะ อ่า เราก็ทำบ่อน้ำ infinity ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค โอเค วางไว้ วาง เราก็จะสามารถตักน้ำอย่างได้ไม่มี limit นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า unlimit นั่นแหละ เออ นะครับ ก็วางน้ำอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ วางอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะได้พอดีเป๊ะนะครับ โอเค มาตักน้ำกันต่อ ทางนู้นมั่งนะครับ ปึ๊บ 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 ไปตรงนู้นนะครับ ระยะทางนะครับที่น้ำสามารถไหลได้นั่นก็คือแปดบล็อกนั่นเองนะครับอ้าวเหี้ยวางผิดครับวางผิด โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถามว่าถ้าน้อยกว่าแปดบล็อกหรือมากกว่าแปดบล็อกจะเป็นยังไงครับ เรามาลองดูกันดีกว่านะครับ นี่นะครับก็คือผลของการมากกว่าแปดบล็อกนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้น้ำรั่วซึมนะครับ อืม เอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมอุดน้ำน้ำรั่วเลย ไม่น่าโดดรีบไม่น่ารีบโดดลงมาเลยเป็นไงน้ำรั่วเลย รั่วลามเลย เดี๋ยวขอทำการขึ้นไปอุดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นี่คือ ผลภาพของการแบบมากกว่าแปดบล็อกนะครับแต่นี่คือแปดบล็อกพอดีเป๊ะนะครับแต่นี้ สาธิตให้ดูนะครับก็วิธีแก้ก็คือ เราจะไม่สามารถตักน้ำได้นะครับก็คือต้องเอาหินอุดนะครับ บล็อกที่สองนะครับแล้วก็ ขุดออกไปนะครับ อ๋อเกิดอาการบั๊กเล็กน้อยครับ